อ่า
อาคือใช้อันนี้
อะไร Maybelline
ยังไม่เคยใช้เลย
มันแบบ ลิป
แมทแต่ให้ความฉ่
หวีหาง
Hello my world.
เอ อ
อืมสวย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 
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ำเลิศป่ะพี่เมย์
Me too.
ฮะ
เลิศป่ะ เห็นดูดิ
I'm happy too.
รสจัด
สั่งอีกดีแบบกินร้อนๆ
พอแล้วสั่งลาบทอดมา
เลิศชอบกินจริงๆนะเนี่ยคราวเนี้ย
เลิศนะคะ ชู
ลาบทอดฮะ
อืม
ลาบทอดที่อร่อยคืออันนี้ค่ะบอก
대박 맛있 어요.
บล็อกช็อป
Love you too. Yay.
ที่เป็นคนลาวทำ
เขามีเหรอพี่เมย์ทำไมหนูไม่เห็นอ่ะ
รับผลไม้ไหมคะ Do you want some fruit? ไม่เหนื่อยค่ะวันนี้สนุกแล้วก็ happy มากๆเลยค่ะ หนูถ่ายเซตจึ้งๆไว้หลายเซตเลย วันนี้มีแม่ออสมากับพี่ตังโมมาช่วย พี่หมีภูมาช่วย
อ๋อ
เลยจึ้ง
คุณก็อยู่นะสั่งอะไรเพิ่มมั้ยโอ๊ตเอาจ้ะ นะ คุณแกกินเยอะเกิน
กินอะไรก็อร่อยเนาะบางคนกินอะไรดูอร่อยหมดเลยอ่ะ
ถูกแล้วเคยบอกเมื่อก่อนบอกว่าเวลากินข้าวอย่ากินข้าวของแก้วเหมือนแบบว่าแบบแต่งงานอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
เอ้ยได้ค่ะจะกินเยอะๆเลย
ใช่ไหมแต่คนชอบกินตามคนอื่น
คือ
แล้วมันจะรู้สึกว่าเรากิน
จะกินเยอะเพราะว่าแฟนๆอยากให้กินเยอะนะคะ ได้เอาค่ะ
แก้วกินอร่อยเนาะ ผลไม้ยังดูอร่อยเลยอะ
จริง
เออ เราก็พลังเหลือ งานเย็นจะออกไหมเนี่ยพี่โบ๊ท
Hi นี่ฮาว
ไปงานต่อ
ไป
ใช่ค่ะ เพิ่มวิตามินซีนะคะ
ดูนางงามเฉยๆ
หรอเราไม่แต่งหน้าไม่ขึ้นหน้าหน่อยเหรอ
เออ
ขึ้นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสักสี่โมงก่อน
เราต้องออกไป
เรื่องมีอยู่ว่า
เสร็จงาน
ยังไม่รู้เลยว่าเขาปิดประชุมกี่ไม่ต้องออกต้องไปถึงที่นู่นน่าจะประมาณหก
ก่อนเพิ่มวิตามินซีก็คือกินยำไปแล้วค่ะ ยำมาม่าทะเล
เราไปดูกับใคร
โมงถึงหกโมง
ใช่ค่ะ หายเล็บแล้ว
ไปดูกับเพื่อนกับเธอ
จึ้ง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 
น้องไปกับพี่หมีด้วย
ไม่มีต้องอยู่หน้าเซ็ต
วัวขาขอ
ขออะไรดีครับแม่
หวีเองดีกว่า
Yes, shooting today.
Today I'm shooting for something, but not filming or interview. Miss you too. แผลมีไปโดนประตูรถหนีบค่ะ แล้วก็เปิดฝาปากกาแบบรวดเร็ว Oh, I need love you too. อันนี้มาคนเดียวนะครับ Yes, my finger is okay.
แซ่บไหม คือกินแซ่บเกิน
แซ่บแต่คือหวานมากเลยคือกินแซ่บ
เออมันแคนตาลูปหวานจริง
จริงค่ะ See you next week. Yay.
อร่อยนะยำอ่ะ
Thank you. ใช่บอกแล้วบอกแล้ว
หรอพี่เมย์
จริง
รู้รีบทำเร็ว
อยากไปกิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้อง eat
เป็นแบบรสชาติครบเครื่องแล้วเผ็ด
จริงค่ะ
เชื่อเพราะว่าพี่เมย์กินหลายคำ เพราะปกติ
จริงจะหมดจานแล้วว่างง
ปกติพี่เมย์จะสองสามคำแล้วว่า
จริง
คือการันตีโดยเชฟเมย์นะคะ
ถ้าพี่เมย์กินหมดแสดงว่าเชื่อต้องตามตาม
งาน
จริง เชื่อนี่ว่ายำหมูยอเด็ดมากต่อให้อืดต่อให้เซ็งก็ตาม เพราะมาม่านี่คือ
เหมือนเขาใช้มาม่าที่เป็นมาม่าหมูสับเลยนะ
Thank you สีรังกา พี่เมย์กินแล้วใช่ไหม
กำลังปั้นเส้น ยังในลูกเดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อ
ว้ายสองเส้นนี้มาแล้ว
คุยของ
ขอนิดนึงนะ
นิ่มเหรอ
Don't worry, I'm not hurt นะ
กลับไปกลับไปเป็นทรงแรกเหรอ กลายเป็นทรงแรกว่า
โอ๊ยแต่ลุงหาของไม่เจอ
อ๋อสับปะรดเหรอ
หนู จับขวดจ้า เขาไลฟ์อยู่นะ
โอ้ย มันจึ้ง อืม อืม Can you speak Chinese? 一点点。
วันนี้ไม่ได้เป็นเงาะน้อยค่ะ นี่ทรงอะไรดีคะ
ทรงหวาน
ทรงหวาน ที่ไม่ใช่ทรงวาด Thank you. Hi hi. Yeah, see you again. Yes, pineapple delicious. Thai fruit very delicious. Mabuhay.
เอาเจ๊โบ
หลุด
นี่ไม่โอ
ก็เจไม่ติดกิบไหวอ่ะ
Hello Malaysian fan. Mahal kita aku cinta kamu.
สวย
你好。 I can give you all. Yes, Mahagida.
พี่หมี
Thank you.
ได้
你可爱นะ
อืม
You too, you have to drink a lot of water.
เดี๋ยวใช้เป็นไฮไลท์ ตกแทนนะตัว
What is my favorite food?
ทาเฉพาะจุด
ต้องเป็นยังไงนะแม่
Hmm. So many, but I would say seafood is my favorite.
สอง
No, today I have one work นะคะ
หยิบสุดว่าไฮไลท์สวยมันจะแบบ อืมไม่แห้ง
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าถ้าทันก็อาจจะไปอีกงานหนึ่งค่ะ แต่ว่าต้องขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าเสร็จตอนเย็นนู่นเลย I will finish the work like almost evening,
สเปรย์
so I'm not sure if I can go to another work um on time. พี่เมย์แอบแซบพี่ฟงบอก พี่เมย์ทำงานอยู่ นี่ฟงลูกแก้วอยู่กับพี่ออสด้วยนะ พี่ฟงเขาเป็นลูกโลกแล้วค่ะแม่นี่ <laughs> ใช่ครับ today only แอล เค ลูกเขอ
路口很漂亮吗？
เออเห็นพี่เรียกเห็นพี่เรียก
很漂亮吗？很漂亮吗？
จริงค่ะ มีแม่แม่แม่ช่วยเสกหนูนะ
No, she al- she always beautiful,
เออ
beautiful.
Thank you ครับ
Hope to hope to see you all guys in real.
Yeah.
Yeah.
อืม Where is พี่อันได I think in your heart นะ Only me here today eating fruit. สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะพี่ฝ้าย
ป้ายเราเหรอ
ใช่
ว้ายป้ายตีแบดกัน
พี่หาแม่สุดยอดอ้าวพี่ฝ้ายแม่ออสชวนไปตีแบดแล้วนะ
คือฝ้ายไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่จะไปตีกับน้องชายฝ้ายนี่แหละ
อุ๊ย
เดี๋ยว ฝ้ายตีไม่เก่งอ่ะ
ก็กินก็กิน
เหินเพี้ยวเรียกมา
อืม
If เหินเพี้ยวเรียก you can send the heart give look at for heart
คือ
Yes.
เขาจอเข้าใจเหรอ
ชินชาว มาฮากิตาโกไกโอ พี่ฝ้ายส่งอีโมจิหัวเราะมาร้องไห้ Can you teach me how to flirt? Well, I'm not really good at flirting. Yes, my hand's okay.
นะ เดี๋ยวพี่ก่อนป้ายบ้าง
Look her in our heart. You too. Love you too.
ใครสั่งน้ำพี่เมย์ป่ะคะ
ไม่อ๋อไปสั่งน้ำเปล่าไว้ให้ น้ำเปล่าแบบเย็น
คือชุดต่อไปก็จะมีความรัดรูปนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของอนาคตในการเขมว เป็นกำลังใจให้นะ สาวเกาหลีเหรอคะ ขอบคุณค่ะพี่เมย์ Love you too. What are you doing?
พอแล้วนะ เดี๋ยวไปเลย
อืมอืมไม่ฉี่ไม่ฉี่
Do I prefer being Kim or Gyoza or be my girlfriend? I think the best choice is being your girlfriend นะ Enjoy. Miss you too.
หลังห้องนะ
Oh, look how Indonesia said many look low order our jacket. Thank you. Princess. Thank you too. It's cool.
มันจะมี
It's very cool jacket and I wore it today. It's in my bag now. Yep, yep.
พี่เมย์บอก อร่อยพี่อร่อย
Dressing up? Where to where? You going to somewhere?
แต่พี่เมย์กินหมด
มีใครรถตอรอหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งไหมคะ
ฮะ
ไม่มี
ที่มัน
ไม่มีค่ะ
น่าจะมีพวกคน
หนึ่งสี่
ก็รอ
ตอแหลค่ะ
ถูก
จบ ตอแหลค่ะ จบเลย ตอรอค่ะ
ฝากไว้ไหมคะ
ตลกละ
ครับครับเดี๋ยวมันหมด
ตลอดอีกละ
ตลอด
ก็ให้หนูกินด้วย
ตะเลิด
อืมชื่นใจมาก
วาย
อ่ามีใครให้อีกไหมเออตะอะไร
มันยองมาก
ตะลุย
ตะลึง วันนี้สวยตะลึง
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
จบ
ตลาด
เชื่อแล้ว
ขอบคุณนะคะแบบอันนั้นก็มุ่น Love you too. โรแมนติกอะเข้ามาบอกรักกันเลยเหรอเนี่ย เข้ามาก็บอกรักกันเลยเหรอ
ก็ถามงานเย็นนะ เตรียมแล้ว
Any thriller?
พี่บัวแป๊บหนึ่ง
I'm interested to do it.
อ่ะแม่ ทีนี้ก็คือของ
Thank you.
อุ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาหวีผม
ได้ค่ะ
ขอหนีบขนตาก่อนได้ไหม
ใกล้จะไปแล้วนะ
ได้สิ
แล้วค่อยเปลี่ยนชุด
ได้ค่ะ
ตอนนี้ช่องเออ
เอาผมไว้ข้างหน้าฝั่งนี้เอ้ยเอาผมไว้หน้าฝั่งเดียว
Yep, I will be more careful. Love you too.
เบาๆพอ
แก้วกับสีส้มก็สวยนะ
สวยยัง
แต่ว่าผมช่วยหน้าไง
วายแรงมาก
แรงมาก
นี่ทำผมธรรมดามากเลยนะครับแม่
อันนี้เป็นทรงแบบ ธรรมดา
ตรงบอก
ทรงสร้าง
ใช่ไหม
ธรรมดา
กะโหลกใหม่
คือตื่นตื่นนอนมาแล้วไปหนีบเลย
คิดถึงเหมือนกันนะคะ
ทรงทรงสร้างกะโหลกใหม่
เป็นอุบัติเหตุนะคะเรียกประกันด่วน จบ
รถชน
Thank you.
รถชนนะ
ไว้ไว้ไว้
Hi, L K Indonesia can a jacket been shipped internationally? I think so. So you can contact too.
สวยยังมายัง
Thank you. No, not hurt anymore. Don't worry. It's fine.
อืม พอ
มา กี่โมงแล้วอะ วัน
เออเออเออ เราก็หาทำเนาะ
เออ ก็ดูอยู่เออ นี่แหละนี่แหละ
ป๋า
โคจะฝอ โซโฮ
เออดีค่ะพี่โต ทำงานหนูทำงานตลอดเลยอาจจะตอบพี่ ช้านิดนึงนะคะ
ตัวจากขอกิฟหนึ่งตัว
ขออภัย
ได้ค่ะ
ขออภัยค่ะ可爱你也可爱
หนึ่งตัว
สวัสดีครับ
แข็ง ไม่ได้อ่ะ
ติด บัว
I'm glad that you happy and I'm glad that you laugh.
เนี่ย
You knew it?
อืม
Wow.
แล้วหัวกูบุบ
เจ็บ
ที่บนหัวบุบเลย
เออเห็นไหมล่ะอ่ากลับมาแล้วโคตรเก่ง
บูบ
ขอบคุณค่ะ <laughs> Thank you. I like your smile
จบ
จบ
too.
เก็บขนตาเก็บขนตาเก็บขนตา
โอเคค่ะ
เจ้าสาวกำลังเปลี่ยนชุดค่ะ
ไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยน <laughs>
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมนะคะ
เป็นงานถ่าย เอ็ม วี วิดีโอลุคสีฟ้าแบบไฮโซ อะไรวะ วิดีโออะไรวะ วิดีโอ
วิดีโอรีวไง รีวอีที่มันเป็นวิดีโอแนวตั้งอ่ะตอกอ่ะ
ไม่ ความแข็งแข็งหายไป
เออ
พอพี่ทำพวกจุฬาเพิร์ฟเนี่ยเข้าใจเลยว่าปากก็แดง หาง พี่ก็เลยแบบเปลี่ยนที่ทำออกเลย
เปลี่ยนแบบพี่หมีพี่ว่าอยากได้แบบ feel แบบซิ่งดีกว่า
อะไร
นั่นเนี่ย
คือเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนผมเหรอ
แต่เมื่ออยากออกกำลังกายมันต้อง ปกติพี่ไม่ได้แบบฟิลอะไรเลยแต่แค่ น้อยอ่ะทำงานก็เยอะ สองปีนี้เดินทางด้วยหลังจากโควิดก็เดินทาง น้อยคือถ้าถ้ากินก็กินพวกเมลาโทนินวันไหนที่แบบต้องการนอนเต็ม หน่อย คือทำงานกับหมอด้วยแหละพี่ก็เลยเพราะว่าอายุเยอะ นมคือจิ้มหน้าหมดแล้วหน้ายังบวมอยู่เลย
เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันนั้นเป็นแฟนเธอได้ยัง เธอเป็นของฉัน หรือเธอยังไม่
กินข้าวไหม
กินข้าวก่อนไหม
กินเลย
หรือกินก่อนนะ
อืม
กินข้าวสิลูกหมดแล้วนี่ เหลือจับหน้าเสร็จใช่ไหม
เหลือลูกแก้วเลย อ่า
สวยมาก Hi love you Hi สวยมากที่สุด
อืม
กุหลาบพันดอก
อืม
I not blink
Thank you, love you too.
น่ารักเกิน
อืมมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
แก้วเลยไม่ไหนนะ
อืม
ใน TikTok
ลูกแก้วสวยสุด
ในไอจีค่ะ
ตรงไหนก็น่ารักอืม
โอ้โห
Hello love you too นี่คุณแม่ยืนอยู่นะคุณแม่มองเห็นนะคุณแม่สายตายาว Hola ส วยที่สุด
Hola yo sola.
น่ารักมากก็ไก่ล้านตัว
อื
Hello from Philippines กินอะไรทำไมสวย
ม กินมังทุกอย่าง
Our Princess รอยยิ้มสดใสมากเลยครับสวัสดีค่ะฮัลโหล คนสวยของลูกโลก น่ารักเท่าโลก อะไร
จึงจึงจึง Thank you.
อืม อืมเครื่องด้วย
ไหนใครมีบัตรคอนเสิร์ตบ้างอันดาลูกแก้ว
นั่น
วายตื่นเต้นกันนะ
อืม
ลูกโลกอยากเห็นอะไรบ้างเนาะเออ อยากเห็นอะไรกันนะ มีอะไรอยากเห็นไหมเออไหนลองเมาส์มอยสิ What you need to see
เดอะลิสมาตู้มา
in her the first uh, concert with Anda, what show, what the style and what look we will prepare and for your all ลูกโลกนะครับ
นั่นสิแต่งลุคไหนดีตอนนี้ยังแบบ
อืม
คิดคิดไว้อยู่นะคะ
เออ เสนอมาสิ
มีอะไรก็คือ
ไหนลองเล่าสิ
ต้องบอกแม่ออดแล้วเดี๋ยวแม่ออดเสกให้
เออ มีค่ะ
มี
ตื่น
ตื่นเต้น
ค่ะตื่น
เต้น
เกิ
เต้น
น เธอเป็นคนเก่งมากนะเธอกดได้นะ ได้ทั้งทีมหน้าจอแล้วก็ทีมแบบว่าที่มีบัตรเลยนะ
อืม
ปีหน้า Impact เลยไหมล่ะ หรือราชมัง
ราชมังเลย
อุ้ย
ไปไหม
ไป
เออ
เราต้องไป let's go
อืมลุคไหนก็สวยนั่นเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
อืม
ลองลองนึกหน่อยช่วยนึกหน่อยสิ อยากเห็นอะไรกัน Cute เซ็กซี่ cool chic อยากเห็นลูกแก้วบิน บินได้ว้ายสปอนเซอร์อ่า
ยังไงดีคะ
ไฮโดรลิกเข้าด่วนเพราะเอิญค่อนข้างกลัวความสูง ตีลังกาไว้ละแปดตลบ ปับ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 
ก็คือได้รอบเดียวนะคะในชีวิต
เซ็กซี่ไปเลย ลูกโลกอนุญาตให้เซ็กซี่เหรอฮะ
โอ้ นั่นสิ
แค่ลูกแก้วอ่าเซ็กซี่ เซ็กซี่แค่ไหน
เปิดนิดเปิดหน่อยก็ให้ปิดเสื้อแล้ว
เหรอเอาละเอาละเอาละ
อืม ดูเขา ดูเขาพูด
ว้ายทุกคนอยากเซ็กซี่อ่ะลูกแก้ว
อืม
ตาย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  Baby say เหรอ Baby I love
อุ้ย
ได้ไหม
เฮ้ย
น้ำตกเลยเหรอ
แม่ ปาดเหงื่อแล้วนะ
ไม่เห็นมาคุยกับเขามันขึ้นพวกเขาคือภาพไปหมด เซ็กซี่ลูกแก้ว คนเขาอยากเห็นเธอเซ็กซี่
คนอยากเห็นเซ็กซี่นะ
เอาอย่างนี้แหละนี่แหละ in the water
Sexy naughty bitchy me
เฮ้
เกิดทันหรือเปล่า
นี่ คิดหนักแล้วอยากเห็นก็อยากห่วงก็ห่วงเห็นไหมสุดท้ายก็กลับมาห่วงเนี่ย
ห่วงก็ห่วง
เอา เอาไงดีอ่ะ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย Take care of yourself so pretty. Hello from Poland. Wow, this is from Europe หรอ
นี่
Hope to see you อ่ะลูกโลก
อนุญาตเป็นกรณีพิเศษเซ็กซี่ได้
in Europe สงสัยคนที่อนุญาตแล้วคือบัตรหน้าสุด
ไม่นะ ไม่นะห่วงค่ะ
Maybe sweet อะไรเนาะ Baby harder
โตหมุน
ซ้อมไปก่อน
ซ้อมเลย เจอแน่
ก็คือใน
ดูดูพี่ออฟเต้นไปก่อนนะ
ฮะ
แล้วก็เอาเป็นหน้าลูกแก้วแปะไว้อย่างงี้
เออ
ไปแล้วแล้วอยากจะเซ็กซี่แค่ไหน อยากเซ็กซี่แค่ไหนเอาไปไป
เออ
คือตอนนี้เซ็กซี่คือเสียวหมดแล้วคือจริง เซฟด้วย
ก็ในคอนนะคะจะมีแม่ออสแล้วก็พี่เมย์ water water
ก็
เมลอนค่ะ เจอซิงเกิลใหม่ซิงเกิลสดๆของฉัน
ฟังนะ ถ้ามีพี่ออสนะ ก็คือเชฟบ้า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 แน่นอนลูกทุ่งแน่นอน
เจอ เจอฉันเมลอนซิงเกิลฉันเอง
ยายแลมเจอแน่ เจอยายแลมแน่
ยายแรม เป็นยายแรมเมเล่นะคะ
ถ้ายายแรมเจอพี่เมย์เลย
ออกปุ๊บ ออกปุ๊บขำเลย
เมดเล่แบบ finale
ออกปุ๊บขำ
จริงไม่ขายสวยค่ะ ไม่เคยขายขำ
ไม่ทำอะไรก็ได้แต่ว่าแบบแฟนๆลูกแก้วก็ต้องแบบว่า จอยนะ ลุกขึ้นเต้นนะ
จริง
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอกันอย่างเดียวนะ
นั่นสิ
เออ หรือเรามี part ไหม everyone keep your phone อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็เต้นกับเรา
ไม่ได้ค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่เพลงเนี่ยแหละคือเพลงเก็บโทรศัพท์
เออ
จบ
ให้เซ็กซี่ไปเลยหนึ่งนาที หนึ่งนาทีทำอะไรอ่ะ ปับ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 หมดแล้ว
จบ สองแปดจบละ
มันมีเพลงอะไรนะที่เต้นอย่างเงี้ย
ยายแหลมเงี้ย
ไม่ใช่ มันมีเพลงที่เขาเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คุณคุณนะคะ
อืมใช่ใช่ที่เขากำลังเต้น
วาย rock star you may rock star hey you hey hey หรอ
ก็ต้องใส่วิกนิดนึง แต่ไม่ก็ตัดผมไปเลย
อืมอยากให้ทำเยอะไปหมด beautiful baby เอาไม่ยาก
Thank you เอ๊ะสรุปเขาไม่ได้ชมหนูชมแม่ออส
น้องพี่ออน
เอาละ
อยากเห็นตีลังกาเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ปั่น
ตีลังกากลับหลัง
ปั่นมาก
เสร็จแล้วค่ะ
ไป
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนชุด
น้องน้องวี
ลูกโลกขอไปแต่งตัวก่อนนะ แล้วก็ไปทำงานต่อแล้วนะคะ